สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Motorcycle News ของเราครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะสงสัย และรอคอยกันมานาน ทำไมทำไม ในขณะที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เค ที เอ็ม หรือแม้แต่ Triumph เขาก็พากันทำรถเล็ก รถกลาง ราคาเบาๆ มาดูดลูกค้าใหม่ๆเข้าแบรนด์กันสนุกเลยครับ แต่ Ducati กลับไม่สน ใช่ครับ Ducati ไม่เคยคิดที่จะทำรถราคาถูกเลย และเขาตัดสินใจทำแบบนี้มานานมากแล้ว หลายคนอาจจะคิดว่าก็ Ducati ไง แบรนด์พรีเมียมก็ต้องรักษาระดับ ฟังดูมีเหตุผลใช่ไหมครับ แต่คำตอบจริงๆ มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ ผมไปเจอบทสัมภาษณ์ของทางจูบริโอฟาบรีหัวหน้าฝ่ายสื่อสารผลิตภัณฑ์ของ Ducati เขาบอกไว้ชัดเจนเลยว่า การไม่ทำรถราคาถูก ไม่ใช่แค่การรักษาภาพลักษณ์ แต่เป็นเพราะปรัชญาการทำรถของเขา มันถูกวางไว้บนสามเสาหลักนี่ครับ เสาแรก สไตล์ ต้องหล่อ ต้องเป็นเอกลักษณ์ ต้องเห็นแล้วรู้เลยว่านี่คือ Ducati ครับ เสาที่สอง Sophistication ความล้ำสมัย ชิ้นส่วนที่ต้องดีที่สุด เทคโนโลยีต้องสุด ต้องใช้ของเทพๆ เสาที่สาม Performance สมรรถนะ ขี่ต้องแรง ต้องมัน ต้องให้feeling รถสนาม บอกเลยว่าถ้าคุณมี สาม สิ่งนี้มารวมกันแล้ว แล้วพยายามสร้างมอเตอร์ไซค์ที่เล็กและถูก คุณจะถูกตลาดบีบให้ตายไปเลย เพราะอะไรนั่นเหรอครับ เพราะถ้ายังรักษาสามมาตรฐานนี้ไว้ ต้นทุนมันจะสูงริบลิ่วเลยครับ สุดท้ายราคาก็แพงกว่าคู่แข่งในคลาสเดียวกันอยู่ดี และนี่คือบทเรียนราคาแพงที่เขาเจอมาแล้วจำกันได้ไหมครับ Scrambler หกสิบสอง สี่ร้อย ซีซี ที่เราเคยเห็นกัน นั่นคือความพยายามล่าสุดของ Ducati ในการทำรถเล็ก แต่สุดท้ายก็ต้องยกเลิกไปในปี สองพันยี่สิบสอง เพราะราคามันสู้คู่แข่งไม่ได้เลย แล้วทีนี้ Ducati จะดึงเด็กๆ หรือลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาในแบรนด์ได้ยังไง เขาไม่ได้มาสายราคาถูก แต่เขามาสายสมรรถนะที่เข้าถึงง่ายขึ้น สังเกตไหมครับ การที่ Ducati เปิดตัว หกเก้าแปด Mono สูบเดียวสุดเร้าใจ และการที่เขากระโดดลงไปเล่นในสนามมอเตอร์ครอส มันคือการแสดงให้เห็นว่า เขาจะใช้รถสมรรถนะสูงพิกัดที่เล็กลงหน่อย แต่ไม่ได้ราคาถูกนะครับ เพื่อดึงคนรุ่นใหม่ที่รักความแรง และความมันเข้ามาสัมผัส ดี เอ็น เอ ของ Ducati โดยที่ไม่ต้องลดมาตรฐาน การเป็นรถซูเปอร์ไบค์ลงเลยแม้แต่น้อย สรุปง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆ Ducati เขาเลือกที่จะเป็นแบรนด์ที่เจ๋งและแพงต่อไป ไม่ใช่เพราะหยิ่ง แต่เป็นเพราะเขาเชื่อว่า ถ้าทำรถแล้วไม่ได้มาตรฐานของตัวเอง สู้ไม่ทำซะดีกว่า เป็นยังไงครับ ฟังแล้วรู้สึกว่าแบรนด์นี้มีเอกลักษณ์สุดๆเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดยังไงบ้างครับ Ducati ตัดสินใจถูกไหม ที่ไม่ทำรถราคาถูก คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี่เลยนะครับ ถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe ช่อง Thailand Motorcycle News ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารมันๆแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ